สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้จะมาอะไร เขียนการบ้านวะ
ใช่ค่ะ
คุณครูเขาบอกอะไร
เขียนให้เขียนกันบ้าง
เหรอ
ข้อนี้คือตัวอะไร
ตัวไหน
เนี่ยตัวเนี้ยอ่ะ ตัวไหน
ตัวไหน
ตัวเนี้ยพ่อตัวเนี้ย
ตัวทีลูก
ตัวทีเหรอ ตัวทีตัวที มันต้องยาวเกินไปไหม
น่าเขียนตามเขาเลย
ต้องลบอ่ะ ยังอยู่เลย เงอะต้องลบอ่ะ
ฮะ
ต้องลบ
ยังลบ อยู่ไหนอะ
ทับไปป่ะ
ทับปะ ไม่ได้ทับอยู่นี่อยู่นี่ โอเคเขียนให้ดูหน่อย
เห็นไหม ใช่ไหม
นะ ตัวทีเขียนถูกว่ะมันมีตรงนี้ด้วย มีขีดตรงนี้ด้วย เห็นไหม เห็นว่ามองเห็นป่ะ
เห็น
มีขีดด้วย นั่นแหละ นั่นแหละถูกต้องแล้ว
มันไม่ตัวใหญ่เกินไปเหรอ
ไม่ใหญ่เกินไป โอเค แล้วตัวอะไรต่อ
ฉัน
ตัวอะไรต่อ
อันนี้นี่ตัวเอส
ไม่ใช่ทีแล้วอะไรตัวยูป่ะ
ตัวดูใช่
เนี่ยตัวเนี้ยตัวยูอ่ะตัวยูเห็นไหม
เห็นไหมใช่ไหมใช่ไหม
ใช่
พ่อ
เอาเลย
แม่พ่อครับ พ่อครับเดี๋ยวอันนี้ตูนเขียนไปหรอเนี่ย
ตรงไหน เอาเขียนได้แล้วจะเขียนเลยเดี๋ยวพ่อบอกเลย
ดูมันเป็นแบบไหนอะ
นี่ไง ไม่เหมือนกันนี่ไง นี่เหมือนกันเนี่ย
ถ้าลากเส้นแบบนี้มันคือตัว เนี่ยที่ลากเส้นมันคือตัวอะไร เนี่ยพ่อ
ตัวไหน
เนี่ยตัวเนี้ย
มันคล้ายๆตัวยูก็เป็นตัวยูนั่นแหละ
หรอ
มันก็เป็นตัวยู
หรอ มันเหมือนตัวยูใช่ไหม
ใช่
หรอ ถ้าจะเขียนมันจะยากนะ
อะไรนะ
ถ้าเขียนมันจะยาก
มันจะยากเหรอ
ต่อไปตัวอะไร
ตัวยูไงก็ตัวยูเนี่ยเขียนลองเขียนดู นั่นแหละ
มันไม่มีลากเส้นเหรอเนี่ย
มันไม่มี
เหรอ
เนี่ยมันไม่เห็นมีเลยเนี่ย
แต่อันเล็กๆมันมีอ่ะ
เออมันมีจุดมันมีหน่อยเดียว
เหรอ แล้วอันนี้มันมีหน่อยเดียวเลย
นั่นแหละตัว V นั่นตัว V
ตัว V ตัว V ตัว V ใช่ไหมล่ะ เฮ้ย
อืมนั่นแหละ
พ่อครับ ถ้าเป็นแบบนี้มันคือตัวอะไรพ่อ
เป็นไง มันตัว W ไง
ตัว W เหรอ
มัน ต้องเขียนตรงนี้ มันต้องเขียนต่อตรงนี้เนี่ย
เหรออ๋อ มันเขียนตรงนี้ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่มันเป็นตัว V
ตัว V เหรอ
ใช่
ตัว V มันต้องอยู่ตรงใช่ไหม
ใช่
เสร็จแล้ว
เอา ต่อไป W
W เนี่ยใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่ตัวนั้นแหละ
ที่ตูนเขียน นี่มันตัวอ้วนเกินไปไหม
มันไม่อ้วนหรอกมันเป็นตัวเล็กกับตัวใหญ่ไง
อ่ะ อันนี้มันไม่อ้วนนะมันเป็นตัวเล็กกับตัวใหญ่
ใช่
แต่ถ้าเสร็จแล้วก็เป็นอันนี้แต่อันนี้
ตัว Y และตัว Z ไงตัวนี้ตัว
อันนี้ตัว
X ก่อน
Y ใช่ไหม
ตัว X X
อันนี้คือ X เหรอ
ใช่
อันนี้มันเหมือนกากบากเลยใช่ไหม
ใช่เหมือนกากบาท
ต่อไปอันนี้ F
ตัว Y
ตัว Y อันนี้ F
เฮ้ย Y แล้วก็ Z เนี่ย
Z อีกมาล่ะ เขียนยากนะ ทำไมมันไม่มีอันนี้อ่ะขา
หืม
มันไม่มีขา มันไม่มีขา
ขาไหน เอ้ามันต้องมีดิเขียนผิดอ่ะดิ
มันเขียนเป็นตัว V เลย ขาสองข้างไหมอ่ะ เสร็จแล้ว
อืม
ต่อไปตัว
ตัว Z ตัวสุดท้าย
Z ใจก็หมดเวลา หันหน้าหรือหันหลัง
ฮะ
หันหน้าหรือหันหลัง
หันหน้าหรือหันหลัง
หันหน้า
หันหน้าดิ เขียนตรงนี้ดิตรงตัว V เนี่ย
ตรงนี้มันอยากเขียนตรงใช่ไหม
ต้องเขียนตรงกันด้วย
อ่ะ เขียนผิดหมดเลย
เขียนผิดหมดเลย
ตัววี เสร็จแล้ว
โอเค เสร็จแล้ว เก่งไหม
เก่งครับ ต่อไปอีกแป๊บเดียวแป๊บเดียวเดี๋ยวแล้วก็จบคลิปแล้วนี่มีข้างล่างดู
เหรอ
ใช่ อันนี้มันคืออะไรพ่อตัวโอแต่อะไร
O N E
โอ
one
อันนี้
one คือหนึ่งนะ
มันหนึ่งมาอันนี้
หนึ่งนะ
เขาให้บาสีเหรอ
ไม่ใช่เขาให้เขียนตามเนี่ย
เหรอเขาให้เขียนตามก็บาสีได้แต่มีเลขหนึ่ง
ใช่
ใช่ อันนี้มันคืออะไรอ่ะ
มีเลขหนึ่ง
เหรอ ไม่ใช่อันนี้คือภาษาไทย เขียนโอก่อน เดี๋ยวแล้วมาอะไร
O แล้วก็ N
N กับ E X ไข่
E X ไข่ถูกต้อง
ใช่ อันนี้ด้วย
มันก็ตัว E
มันไม่ใช่ มันต้องเอายาวๆเนี่ย
ไหน เขียนดูลองเขียนดูเร็ว
ขอลบก่อน มันจะขาดแหละ นี่เสร็จแล้วพ่อ
สวยมาก
ต่อไปอะไรพ่อ อีไข่ ใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง
แต่มันไม่มีอันเนี้ยพ่อเนี่ย
แล้วก็มาเขียนเลขหนึ่ง
เนี่ยพ่อ
มันเป็นภาษาไทยไงอันนี้ภาษาอังกฤษแล้วก็ เลขหนึ่งแล้วเป็นหนึ่ง
พ่อครับพ่อใครเขียนเลขหนึ่งมันมีอีกจุดหนึ่ง
เขียนตรงนี้ก่อน
นะครับก็ขีดตามเขานะ A B C 1 2 3ก็พอ ใช่ก็มีเขียนภาษาไทย อันนี้
ลองเขียนดูลองเขียนดูเลย
คืออะไรอ่ะอ๋อหีบก็
หอหีบ
นอนหนี
นอหนู
นอนหนูกับอันนี้งองู
อันนี้สระอะไร
สระเอออึ
สระอึ
อันนี้อะไรจุดเหรอ
ฮะ
อันนี้
ไม่เอกไง
ไม่เอกเหรอไม่เอกกับอยู่กับอะไรสระอึ
สระอึ
ครูบอกว่าอึ
<laughs>
ที่โรงเรียนครูบอกว่าอึ
โอเค
มา
เดี๋ยวมาบ๊ายบายคลิปก่อน
ครับ
เดี๋ยวการ์ตูนขอเขียนการบ้านให้จบก่อน
ครับ
แล้วเอา ทำไงอ่ะ อย่าลืมกดไลค์ป่ะ
อย่าลืมกดไลค์ให้ใจน้องการ์ตูนนะครับ
และกดแชร์ด้วย
กดแชร์ กดไลค์ กำลังใจให้ตูนด้วยนะครับ
บ๊ายบาย ขอบคุณครับ
บ๊ายบายขอบคุณครับ